ครัวบิ๊กแจ๊สเคลื่อนที่วันนี้ดิฉันก็ไปเที่ยวเขาใหญ่นะคะ ก็นะคะ ครัวบิ๊กแจ๊สเคลื่อนที่ก็พกพาวัตถุดิบ <laughs> ติดตัวไปด้วยนะคะ ไปไหนก็ต้องมีนะคะ ของสดก็ใส่ลังโฟมนะคะ แช่น้ำแข็งนะคะ เครื่องปรุงของแห้งก็จะใส่กล่องเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ
น้ำปลา
วัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะคะหม้อไห
น้ำตาลลงไปด้วยน้ำปลาน้ำตาลน้ำมันแค่นั้นแหละแล้วก็จานแล้วก็พอ
ชาม <laughs> และเตากงเตาแก๊สปิกนิกดิฉันก็จะพกไปด้วยนะคะ เพื่อความสะดวกในการปรุงอาหารวันนี้ดิฉันก็จะมีเมนูแกงส้มปลากระมงใส่หน่อไม้ดองนะคะ เป็นแกงส้มปักใต้บ้านดิฉันเองนะอยู่ที่ไหนก็กินแกงส้มนี่แหละค่ะ บรรยากาศดีมากเลย อากาศเย็นๆลมแรงมากเลยนะนะคะ ก็มาทำกันนอกสถานที่นะคะ อยากให้ฟินกับบรรยากาศนิดนึงนะคะ เครื่องปรุงก็ตามที่เห็นเลยนะคะ พริกแกงนะคะ พริกแกงส้มใต้นะคะ แล้วก็หน่อไม้ดองนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆนะคะ ติดไฟนะคะ ตั้งน้ำรอน้ำเดือดแล้วมาปรุงกันนะคะ ลมค่อนข้างแรงนะคะ ดิฉันก็หาอะไรมาบังๆเตาแก๊สนิดหนึ่งนะคะ เนี่ยให้ดูบรรยากาศนะพี่น้องเจเออนะ ดูบรรยากาศกันไปนะ หลายมุมนิดนึงนะ แล้วก็นี่นะ อยากให้เห็นว่าโอ้อากาศดีมากเลยคุณฟินมากเลยนะ และหลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวพอน้ำเดือดเนี่ยเราก็นะคะใส่พริกแกงกันพริกแกงส้มใต้นะคะเอ่อเราจะใส่ไปสองช้อนนะคะ แล้วก็ใส่กะปิไปหนึ่งช้อนนะคะ กะปิอย่างดีเลยนะคะ อร่อยนะ แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็รอเดือดนะ พอรอเดือดปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาปรุงกัน แล้วก็ใส่ผักนะคะ นี่นะคะ ระหว่างรอเดือดก็ให้ดูบรรยากาศด้านด้านหน้าที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย ก็คือที่เพื่อนๆเห็นนะ ก็เป็นเขาหมดเลยล้อมรอบไปด้วยเขา เพราะเราอยู่เขาใหญ่ <laughs> อ่าบรรยากาศดีมาก อากาศเย็นสบายนะคะ ดึกๆดื่นๆก็จะมีพี่ด้วนนะคะ คุณพี่ด้วนก็จะมาเดินเลียบชมวิวไปนะอ่านะคะ เนี่ยพอน้ำเดือดแล้วนะคะ ก็คนๆๆนะคะ แล้วก็ใส่นางเอกของเราก็จะเป็นหน่อไม้ดองนะคะ หน่อไม้ดองเนี่ยนะคะ ต้องล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นหน่อไม้ที่เราซื้อมานะคะ มาได้ดองเองนะอ่าหลังจากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงนะคะ ดิฉันก็จะใส่เป็นน้ำตาลเอ่อก่อนหน้านี้ดิฉันบอกผิดไม่ใช่น้ำตาลปี๊บนะ เป็นน้ำตาลเอ่อน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ดิฉันใส่น้ำตาลมะพร้าว น้ำน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยรสชาติเขาจะกลมกล่อมไม่หวานโดดนะ แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะเอ่อไม่ได้ใส่เกลือนะ เพราะว่ากะปิก็เค็มอยู่แล้ว หน่อไม้ดองก็เค็มอยู่แล้ว จริงๆแล้วอ่ะเหตุผลคือลืมเอาเกลือมา <laughs> ก็เลยหยอดน้ำปลาไปนิดนึงนะคะ ไม่อยากกินเครื่องปรุงเยอะนะคะ ดูแลสุขภาพนิดนึงนะคะ ชิมรสนะคะ แล้วก็ใส่เนื้อปลาลงไปนะ เนื้อปลากระมงเนี่ยเป็นปลากระมงเนี่ยปลากระมงทะเลนะคะ สดนะคะ เนื้อเยอะเนื้อแน่นแล้วก็เนื้อสวยมากไม่เละเลยนะคะ เดือดเสร็จเนี่ยเดี๋ยวดิฉันก็จะใส่ น้ำมะขามเปียกแล้วก็บีบมะนาวตบท้ายเพิ่มความหอมนิดนึงชิมรสง่ายๆนะทำแกงส้มไม่ยุ่งยากเลยคุณนะคะแกงส้มเนี่ยก็เครื่องแกงแค่นี้ตามนี้เลยรอเดือดแล้วก็ปรุงรสนะคะแกงส้มใต้เนี่ยก็เปรี้ยวนำนะแกงส้มต้องเปรี้ยวนำเปรี้ยวเค็มนิดนึงหวานปะเล่มปะเล่นนิดหน่อยนะคะหวานไม่ต้องเยอะนะ แกงส้มใต้เขาจะไม่ค่อยหวานนะบางคนก็ไม่ใส่น้ำตาลเลยนะแต่สำหรับดิฉันใส่ตัดนิดนึงเพราะน้ำตาลมะพร้าวมันไม่หวานโดดนะอันนี้ก็ใส่ดิฉันใส่น้ำมะขามเปียกไปนะรอปลาสุกก็ปรุงน้ำมะขามเปียกไปแล้วก็เดี๋ยวบีบมะนาวใส่เพิ่มไปนะคะก็ดูบรรยากาศนิดนึงนะ เนี่ยนะคะอากาศดีมากแล้วก็กินหอมกลิ่นหอมแกงส้มมากอร่อยคุณซดน้ำแกงอร่อยมากไม่อยากจะบอกอยากให้ทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะอยู่บ้านหรือไปไหนเที่ยวพักผ่อนก็ขอให้มีความสุขนะคะและดูสีสันสิคะคุณเนื้อปลาเนี่ยไม่เละเลยเนื้อปลาเยอะเนื้อแข็งเนื้อเด้งมากนะคะแล้วเนื้อนิ่มนะไม่ได้แข็งแต่คือมันไม่เละนะคะสดอร่อยมากๆเข้ากันมากเลยแล้วกินกับผักสดนะคุณนะคะดิฉันซื้อผักสดแถวนั้นนะปลอดสารอร่อยฟินมากนะคะอยากให้ทุกคนนะคะได้เที่ยวนะคะถ้าได้พักผ่อนเนี่ยก็ขอให้เต็มที่ถือว่าเป็นการชาร์จแบตลดความเครียดนะคะเพื่อนๆนะคะอยากให้ทุกคนนะคะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะเออดิฉันก็สุขแล้วนะดิฉันก็ตักมาดูนะเพื่อนๆสีสันสวยมากแกงส้มจริงๆสีสวยเนื้อปลาไม่เละเลยนะอืม พากไปน้ำลายแตกไปเพื่อนๆมาทานข้าวกันค่ะฝากกดติดตามช่องด้วยนะฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ
อืมนี่อ่าลืมไปว่าแกงส้มเนี่ยเราต้องกินคู่กับไข่เจียวเพราะนั้นดิฉันก็ต้องเจียวไข่ <laughs> ลืมไปเลยว่ามีไข่เจียวด้วยนะคะก็ต้องเจียวไข่นะคะกินคู่กับแกงส้มนะมันถึงจะเข้ากันแล้วก็มีปลาเค็มด้วยอ๋อดิฉันใส่ไข่เยอะไปก็เทแบ่งนะคะแล้วก็มาทำใหม่นะคะกลายเป็นเจียวไข่สองรอบนะคะกระทะเล็กเกินไปใส่ไข่เยอะก็ต้องแบ่งนะคะแล้วก็เจียวใหม่เอาเป็นว่าทุกท่านค่ะเพื่อนๆนะอย่าลืมนะฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปกินนะจ๊ะเดี๋ยวดิฉันจะลงคลิปกินให้นะคะวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะบ๊ายบาย